จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงนะคะ ก็ส่งผลให้ร้านทองในโคราชไม่คึกคักเหมือนที่กรุงเทพมหานครค่ะ แม้ราคาทองคำจะพุ่งสูงถึงบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทก็ตามค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าหลังจากที่ราคาทองคำนั้นพุ่งสูงขึ้นถึงบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทำให้ประชาชนแตกตื่นพากันนำทองคำไปขายในร้านทองที่กรุงเทพมหานครกันอย่างเนืองแน่น แต่ว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ กลับพบว่าบรรยากาศนั้นไม่คึกคักเหมือนที่กรุงเทพมหานคร โดยช่วงเช้าวันนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวได้ไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายทองที่ร้านขายทองในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะ มีลูกค้ามาใช้บริการน้อยมาก โดยเฉพาะที่ร้านอึ้งเฮงหลีถนนจอมพลหลังคุณยโม ตลอดช่วงเช้าวันนี้ค่ะ มีลูกค้ามาสอบถามเพียงแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้น และจากการสอบถามนางสาวจีรพรทองดีอายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานขายประจำร้านทองอึ้งเฮงหลีก็กล่าวนะคะว่า ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบค่ะ ทำให้การซื้อขายทองในพื้นที่เงียบเหงาซบเซาเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจะนำทองมาจำนำหรือว่าขาย คนที่จะซื้อนั้นแทบไม่มีเลย แม้ว่าช่วงนี้ราคาทองคำจะพุ่งสูงถึงบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทก็ตามค่ะ
โดยทางด้านนายชัยชนะประพฤติพงศ์นายกสมาคมค้าทองคำนครราชสีมาได้เปิดเผยนะคะว่าถึงแม้ช่วงนี้ราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมากค่ะแต่ว่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากลับพบว่ามีลูกค้าที่นำทองคำมาขายเนี่ยน้อยมากๆซึ่งคาดว่าประชาชนส่วนใหญ่ได้พากันเทขายทองไปตั้งแต่ในช่วงที่ราคาทองคำพุ่งสูงถึงบาทละ สองหมื่นสองพัน บาทกันหมดแล้วประกอบกับในช่วงนี้เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดด้วยค่ะราคาทองคำแพงขึ้นอีกจึงทำให้ประชาชนไม่มีเงินซื้อทองคำกลับคืนมาได้ส่งผลให้บรรยากาศร้านทองในตอนนี้ค่ะเป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของร้านทองก็มีปัญหาในเรื่องเงินทุนสำรอง เนื่องจากว่าเมื่อซื้อทองมาแล้วก็ต้องนำทองคำนั้นไปขายให้ร้านค้าส่งรายใหญ่ในกรุงเทพมหานคร แต่เจอปัญหาเคอร์ฟิวค่ะ ทำให้การขนย้ายทองข้ามจังหวัดเป็นไปด้วยความยากลำบาก อีกทั้งร้านค้าส่งรายใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ก็ไม่สามารถนำทองคำนั้นไปขายต่อยังต่างประเทศได้ เพราะว่าติดปัญหาปิดสนามบินและปิดประเทศบางประเทศจึงไม่มีเงินจ่ายให้ร้านทองรายย่อย ทำให้ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนเช่นนี้ค่ะ
ขณะนี้นะคะหลายร้านเองก็ต้องรับซื้อเฉพาะรายเล็กๆเท่านั้นค่ะที่ได้นำทองมาขายเนี่ยอย่างเช่นบางรายก็นำมาหนึ่งสลึงสองสลึงหรือจะรับซื้อไม่เกิน สองถึงสาม บาทเท่านั้นนะคะส่วนลูกค้ารายใหญ่ที่นำทองคำแท่งมาขายในปริมาณมากๆแต่ตอนนี้ก็ต้องขอปฏิเสธไปก่อนเพราะว่าไม่มีเงินรับซื้อเหมือนกันตอนนี้เนี่ยสมาชิกของสมาคมค้าทองคำนครราชสีมา ซึ่งอยู่ในเฉพาะตัวเมืองนครราชสีมาเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย ก็ยังต้องบริหารเงินด้วยการไปกู้ยืมเงินจากธนาคารต่างๆค่ะ เพื่อที่จะนำมาหมุนสภาพคล่องไปก่อนชั่วคราว จนกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีข่าวนักโทษหลบหนีออกมานะคะ รวมทั้งมีการปล่อยตัวนักโทษออกมาจำนวนมาก ก็ทำให้ทางสมาคมค้าทองคำนครราชสีมารู้สึกวิตกเกรงว่าอาจจะเกิดอาชญากรรมขึ้นมาได้ จึงขอความร่วมมือให้ร้านทองในพื้นที่ทำการดึงประตูเหล็กลงและเรียงทองในร้านให้น้อยที่สุด เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ส่วนขณะนี้ร้านทองหลายร้านก็ได้ทำการปิดร้านไปแล้ว ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทางร้านค่ะ